สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาจ้าเมนูวันนี้เป็นเมนู ผัด หน่อไม้นะคะ เป็นผัดเผ็ดหน่อไม้นะคะ ใส่ไก่ หน่อไม้นี้สมพรหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้ทีแรกว่า จะผัดใส่ไข่ นะคะ เลยเปลี่ยนใจจะมาผัดเผ็ด ก็เลยหั่นเป็นชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็จะมีพริกแกงเผ็ด แล้วก็ใบกะเพรานะคะ ไปเลยจ้า เราไปทำการผัดกันเลยนะคะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่ไก่ เราก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป เราจะเจียวเครื่องแกงกับน้ำก่อนนะคะ วันนี้สมพรไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ เราก็เจียวพริกแกงไปนะคะ ให้หอม หน่อไม้นี้นะคะก็เป็นหน่อไม้สดนะคะ น้องสาวให้มาก็นำมาต้ม ทีแรกก็กะว่าต้ม แล้วก็จะเอามาผัดใส่ไข่ ใส่ ผัดกะเพรานะคะ ก็เลยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ทีนี้เปลี่ยนใจเอามาแกงเผ็ด ก็เลยเป็นหั่น แบบนี้ไปเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆฝอยๆ นี่เลยจ้า เราก็เคี่ยวเครื่องแกงกับน้ำให้หอมนะคะ หอมแล้วเราก็ใส่ไก่ที่เราหั่นไว้ลงไปเลย ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า ผัดไก่ให้สุกนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้สมพรนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็นำไปทำทานกันในครอบครัวนะคะ ก็เป็นเมนูพื้นบ้านเมนูง่ายๆนะคะ ช่วงนี้ฝนตก หน่อไม้ก็ออกเยอะมากๆเลย น้องสาวก็นำมาให้นะคะ หน่อไม้นี้นะคะก็เป็นหน่อไม้ไผ่กิมซุง ต้มแล้วนะคะ ก็จะมีรสหวานกรอบอร่อยมากๆเลย ต้มใส่ซี่โครงหมูก็อร่อยนะคะ วันนี้นำมาผัดเผ็ดใส่ไก่จ้า นี่นะคะเราก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า กะเอานะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ รอให้ไก่สุก นี่นะคะ ไก่สุกเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ เราก็ผัดให้เข้ากัน ฉุน ฉุนพริกแกงเผ็ด นี่สีสันน่าทานมากๆเลย ผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่ไก่นะคะ เป็นหน่อไม้สดนะคะ อร่อยอร่อยจ้า เราก็เติมซอสปรุงรสลงไปนิดนึงนะคะ ผัดให้เข้ากัน รอให้หน่อไม้สุกอีกนิดนึงนะคะ เติมน้ำลงไปจ้า ก็รอให้เดือดนะคะ น่ากินมากๆเลย หน่อไม้ก็จะออกรสหวานๆนะคะ กรอบๆ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ หน่อไม้ก็เริ่มสุก ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ผัดให้เข้ากัน นี่นะคะ เราก็ปล่อยให้เดือดอีกสักพักหนึ่ง ก็ใช้ได้แล้วนะคะ สีสันน่ากินมากๆเลย ใครชอบหน่อไม้ เมนูหน่อไม้ ก็ลองนำไปทำทานนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ นี่เป็นผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปนิดนึง ใครที่ไม่ชอบทานผงปรุงรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ปรุงรสชาติตามที่เราชอบเลย ก็ผัดให้เข้ากัน นี่ก็สุกแล้วนะคะ ใส่ใบกะเพราจ้า ใบกะเพราวันนี้น้อยมากเลย ไม่มีให้เก็บ ออกไม่ทัน นี่นะคะ เสร็จแล้วจ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยสำหรับครัวสมพรวันนี้ ไปเลยจ้า เราไปตักใส่จานกันเลย เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลย กำลังร้อนๆเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า สำหรับเมนูผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่ไก่ ใครชอบเมนูนี้ก็ลองนำไปทำทานกันนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลย เมนูบ้านๆนะคะ ทำกินเอง อร่อยเอง นี่นะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อร่อยๆจ้า น่ากินด้วย ส่วนเมนูหน้านะคะ จะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สมพรก็จะมีเมนูหลากหลายเมนูมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน มาจ้า มาทานด้วยกัน พบกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ